ชุดสวยไหมคะ อันนี้คือชุดร้านของจอยเองนะคะ ก็วันนี้จะต้องแต่งตัวสวยนะ เพราะว่าเราจะไปคาสิโนกัน โอเคไปกันค่ะ
Gdzie to?
Czekaj, czy to tutaj my jedziemy? No dalej.
Jesus Christ. Chyba zamknięte tamte kominy. Poszukaj gdzieś miejsce dla takich jak ojciec.
Casino Right only.
มาค่ะ ถึงแล้ว Let's go ท่าทา อันนี้เป็นทางเข้าด้านหน้านะคะ เออ
I thought you just had me.
โอเคก่อนเนี่ย อันนี้เป็นภายในนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเขาเรียกว่าการ์เด้นเนาะ ตรงกลางหมุนได้ด้วยนะคะ ดอกไม้จริงไหมเนี่ย โอ้ยดอกไม้ปลอมนะ
How do you go to the waterfront? That's how the waterfront to ballroom.
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบช้อปปิ้งนะคะ ส่วนมากคาสิโนทุกที่ก็ต้องมีช้อปปิ้งเนาะ เพราะคนเล่นเสร็จได้เงินก็ต้องมาใช้เงิน แล้วก็น่าจะมีร้านอาหารนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของจอยนะคะ ที่มาที่นี่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้วิวด้านนอก อ๋อ can walk too, right? Can go this way.
Let's go this way.
Yeah.
Yeah, maybe in the evening we'll walk.
ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะ เดินก็ไม่ไหว โอเค เล่นคาสิโนเสร็จเราจะมาทานอาหารกันร้านนี้นะคะ
No ja mam.
Ja piek, spróbuj.
Yummy ทาทา Yummy.
He didn't try it yet.
Yummy, yummy.
He try French fry.
Oh, French fries, yes, but he eats French fries.
No. A co ona zamówiła? To było dobre, widzę.
Mozart. Mozart, come on. Mozart ตัวใหญ่ไหมคะ พาไปหาหมอ หมอบอกว่าต้องลดความอ้วนนะคะ แมวอ้วนเกิน เวลาจอยมาจอยก็ต้องมาเล่นกับเขาอะค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับเขาเลย อ๋อ คึกค่ะ คึกคึก โมซาร์ทเข้ามา